สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะเข้าสู่ช่วงข่าวปักหมุดนะคะวันนี้พฤหัสบดีแล้วนะคะวันที่
ค่ะ
29 เมษายน 2564 ค่ะอยู่กับดิฉันกาญจนานิตเมธาและคุณณภาสอนประสิทธิ์นะคะ
ค่ะ
แหมวันนี้เนี่ยก็รอลุ้นกันนะคะ <laughs> ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยศบคจะเคาะเรื่องของการล็อกดาวน์นะคะออกมายังไงบ้างนะ
<chuckles> อืม
ก็มีความชัดเจนมากขึ้นนะคะใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ในส่วนของกรุงเทพมหานคร ซึ่งเขาปรับระดับสีน้องแปะ
ค่ะ
จากเดิมที่เป็นสีแดงเนี่ยก็เป็นแดงเข้มนะคะ มีอยู่ 6 จังหวัดใช่ไหมคะ ที่เจอสีแดงเข้มกันเข้าไป สีแดงพื้นที่สีแดงเข้มเนี่ยมี 6 จังหวัด คือกรุงเทพมหานคร ชลบุรี เชียงใหม่ นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการนะคะ
ค่ะ
สิ่งที่ปรับก็คือว่าเขาขอร้องแกนบังคับน้องแปะ ข้าราชการหน่วยงานเอกชนทั้งหมดขอให้
ค่ะ
work from home 14 วัน
ค่ะก็ย้ำอีกทีแล้วกันนะคะว่ามีกรุงเทพมหานค
ค่ะ
รชลบุรีเชียงใหม่นนทบุรีปทุมธานีแล้วก็สมุทรปราการนะคะ
ค่ะ
ซึ่งนะคะที่พี่เอื้องบอกขอร้องแกนบังคับเนี่ยจังหวัดสีแดงเข้มเนี่ยนะคะก็จะมีเงื่อนไขเนี่ยทั้งเรื่องของการสวมหน้ากากอนามัยนะคะ
อืม ค่ะ
การปิดร้านอาหารตอนนี้คือห้ามทานที่ร้านแล้วนะคะ
อืม
ก็ต้องซื้อไปทานที่บ้านเท่านั้นเนี่ยนะคะ เงื่อนไขทั้งหมดนี้เลยเดี๋ยวเราไปฟังจากคุณขออภัยคุณหมอทวีสินวิษณุโยธินนะคะโฆษกศบคไปฟังรายละเอียดกันเลยว่าเขาเนี่ยบังคับใช้ในเรื่องอะไรกันบ้างค่ะ
ค่ะ
ข้อที่1คือเห็นชอบให้มีการดำเนินการตามที่สปก.ด้านการแพทย์และสาธารณสุขเสนอ นะครับ และให้มีมาตรการสำคัญเพิ่มเติมขึ้นดังนี้ กำหนดแนวปฏิบัติสำหรับการบังคับใช้และการขอให้ประชาชนสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าเพื่อป้องกันโรคให้มีความเหมาะสมสามารถบังคับใช้ได้อย่างสอดคล้องและกับสภาพความเป็นจริงของสังคมอย่างบูรณาการ ตรงนี้ก็เลยจะต้องมีการ ให้กรมควบคุมโรคเสนอเรื่องต่อคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติตรงนี้เขาใช้พรบนะครับโรคติดต่อแห่งชาติคณะกรรมการชุดนี้จะมา พิจารณาออกระเบียบ การเปรียบเทียบปรับกรณีการฝ่าฝืนไม่สวมหน้ากากอนามัย รวมถึงกรณีอื่นที่จำเป็นในสถานการณ์นี้ โดยยกเว้นไม่ให้นำระเบียบของคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติว่าด้วยหลักเกณฑ์การเปรียบเทียบปรับของปี 63 ซึ่งบังคับใช้อยู่ณปัจจุบันนี้มาบังคับใช้ นะครับโดยกำหนดอัตรา การเปรียบเทียบปรับให้เหมาะสมแก่กรณีไม่สร้างภาระเกินความสมควรแก่ประชาชนบอกว่าภายในสัปดาห์หนึ่งก็น่าที่จะได้กำหนดแนวทางใหม่ตรงนี้ขึ้นมาระหว่างนี้อย่างที่บอกนะครับก็ให้มีตามผอ.ศบค.ก็บอกว่าให้มีการใช้ความเหมาะสมนะครับตรงนี้ไปก่อนนะครับให้สอดคล้องกับความเป็นจริงนะครับ ถัดไปครับกลับมาที่ข้อเสนอของสปก.สบค.ในข้อที่1เมื่อกี้ที่ทิ้งค้างไว้ ก็พูดถึงเรื่องของ work from home ให้ส่วนราชการและหน่วยงานของรัฐ เจ้าของกิจการหรือผู้ประกอบการภาคเอกชน ดำเนินการ work from home มาตรการขั้นสูงสุดอย่างน้อย 14 วัน ในที่ประชุมมองดูแล้วว่า มาตรการอย่างนี้น่าจะเป็นตัวช่วยที่สำคัญที่สุดเราไม่ล็อกดาวน์เราไม่ประกาศปิดการเดินทางปิดเมืองหรือเคอร์ฟิวนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะช่วยได้ คือ work from home งานธุรกิจงานต่างๆเดินไปได้ เพื่อลดการรวมกลุ่มของบุคคลอันจะเป็นการหนทางหนึ่งที่จะลดการแพร่เชื้ออย่างเป็นรูปธรรมเพราะฉะนั้นขอความกรุณานะครับทางบริษัทห้างร้านเอกชนและรวมถึงภาครัฐ ถ้าทำได้ 100% ก็ทำเลยนะครับแต่ถ้าไม่ได้ก็ลดหลั่นลงมาตามที่เห็นสมควร ข้อที่2ของข้อเสนอของสปก.สบค.ครับ ขอให้ศบค.พิจารณากำหนด ประธานโทษครับสบส.พิจารณากำหนดมาตรการเยียวยาเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบ จากการยกระดับมาตรการในครั้งนี้ โดยเร่งด่วน ท่านผู้ชมคงจำได้นะครับว่าสบส.ก็คืออีกหน่วยหนึ่งที่เป็นอีกคณะกรรมการชุดหนึ่งซึ่งเป็นทางด้านเศรษฐกิจนะครับ ข้อที่3ขอให้มท.คือมหาดไทยพม.คือกระทรวงพัฒนา ความมั่นคงและพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกับภาคประชาสังคมเร่งรัดในการช่วยเหลือดูแลพี่น้องประชาชนผู้มีรายได้น้อยและ ประชาชนกลุ่มเปราะบางอย่างเต็มความสามารถ ข้อที่4ให้สปก.สบค.ประสานกับสปภ.นะครับคปภ.คือหน่วยงานที่ดูแลทางด้านประกันภัยนะครับ ในการจัดให้มีระบบประกันสุขภาพให้กับบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อนะครับตามข้อห่วงใยของผอ.สบค.โดยเร็วที่สุดนะครับ ตรงนี้เป็น เบื้องต้นนะครับแล้วนำไปสู่ข้อรายละเอียดนะครับของ มาตรการที่จะเกิดขึ้นนะครับของ3พื้นที่นะครับพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ท่านผู้ชมคงอยากจะได้รับทราบนะครับว่าตรงนี้คืออะไรบ้าง ก็มี6จังหวัดที่ผมกล่าวนำไปแล้ว ห้ามจัดกิจกรรมซึ่งมีการรวมกลุ่มพันของคนที่รวมกันมากกว่า20คน นะครับ ข้อที่3คือมาตรการควบคุมสำหรับพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด คือการกำหนดยกระดับมาตรการควบคุมให้เพิ่มเติมพูดง่ายๆมีเหล่านี้เพิ่มเติมก็คือร้าน จำหน่ายอาหารเครื่องดื่มนะครับ ในลักษณะที่นำไปกับไปบริโภคที่อื่นได้เท่านั้นพูดง่ายๆคือ take home อย่างเดียวเลยนะครับตรงนี้สำหรับพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด take home อย่างเดียวครับ งดการบริโภคอาหารเครื่องดื่มสุราเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ในร้านและเปิดบริการให้ได้ถึง 3 ทุ่มนะครับ 21 นาฬิกานี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น สนามกีฬาครับ ในพื้นที่สีแดงเข้มนี้คือ ให้สนามกีฬาสถานที่ออกกำลังกายยิมฟิตเนส ให้ปิดให้บริการ ยกเว้นสถานที่เป็นเอกเทศตามกฎหมายนะครับ ที่ ว่าด้วยโรคติดต่อนะครับ ส่วนสนามกีฬา หรือสถานที่ออกกำลังกาย ประเภทกลางแจ้งหรืออยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งสามารถเปิดบริการได้ไม่เกิน 21 นาฬิกาหรือ 3 ทุ่มนะครับพูดง่ายๆก็คือสนามกีฬากลางแจ้งมีอะไรบ้างครับก็หลายอย่างกอล์ฟก็เป็นกีฬากลางแจ้งนะครับมีหลายคนบอกว่าเป็นห่วงเป็นใยถ้าคนที่ทำงานทางด้านนี้มี หยุดไปเนี่ยจะกลับไปต่างจังหวัดอีกนะครับก็จะทำให้เป็นประเด็นในการที่จะนำเชื้อกลับไปด้วยหรือเปล่านี้หลายคนก็กังวลใจ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องให้มีคนทำงานก็ยังต้องจัดการได้นะครับแล้วก็ให้มีการจัดแข่งขันกีฬาได้โดยไม่มีผู้ชมในสนามนะครับนี่คือสิ่งที่เป็น แล้วห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้า community mall นี้ให้เปิดดำเนินการได้ตามเวลาปกติจนถึง 21 นาฬิกา นะครับอันนี้ก็เหมือนเดิมอย่างที่เราเคยบอกกันไว้นะครับแต่งดตู้เกมเครื่องเล่นร้านเกมสวนสนุกอันนี้งดไปนะครับ หลายคนบอกว่าอันนี้ความร่วมมือของภาคเอกชนคือห้างสรรพสินค้าปิด 2 ทุ่มมาแล้วด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่เป็นไรครับเข้มกว่าแต่ไม่อ่อนกว่านะครับ สีแดงเข้มต่อเป็นข้อที่4ครับร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตตลาดนัดกลางคืนโต้รุ่งถนนคนเดินให้เปิดได้ตามเวลาปกติของสถานที่นั้นๆแต่ไม่เกิน 5 ทุ่มครับ อันนี้นะครับแล้วก็ให้เปิดได้ตอนเช้าคือตี 4นะครับ แล้วก็งดการเดินทางออกนอกพื้นที่ข้อที่5ข้อนี้สำคัญนะครับงด การเดินทางออกนอกพื้นที่ให้ประชาชนที่อยู่ในเขตพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดงดการเดินทางออกนอกพื้นที่โดยไม่มีเหตุจำเป็นเพื่อลดการเดินทางที่อาจเสี่ยงต่อการติดโรค ตรงนี้ก็ได้พูดคุยในที่ประชุมว่า ไม่ได้เป็นเคอร์ฟิวเป็นการขอความร่วมมือหากท่านมีเหตุจำเป็นก็ขออนุญาตกับทางผู้ที่เป็น เจ้าหน้าที่ทางฝ่ายมั่นคงที่เป็นการตั้งด่านหรืออะไรทั้งหลายนะครับซึ่งอันนี้ การออกข้อนี้มาต้องขอความร่วมมือเป็นอย่างสูงถ้าท่านปฏิบัติได้อย่างดีนะครับเหมือนกับที่หลายจังหวัดก็ประกาศว่าไม่ให้ออกเคหสถานนั่นแหละฮะคล้ายๆกันอย่างนั้นไม่ได้ต้องบอกว่าออกเป็นเคอร์ฟิวนะครับนั่นคือสิ่งที่ขอความร่วมมือกัน
ค่อนข้างชัดเจนนะน้องแปนเนาะ
ค่ะอืม
สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะก็เป็นเพราะว่าเขาต้องการแก้ปัญหาเรื่องของการระบาดแพร่ระบาดถึงแม้วันนี้เนี่ยระดับของคนติดเชื้อเนี่ยลดลงต่ำกว่าหลัก
ค่ะ
2,000 แล้วแต่ว่าผู้สูญเสียชีวิตนะคะเพิ่มมากขึ้นงั้นมันยังมีการแพร่เชื้ออยู่เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำคือต้องทำให้คนไม่เดินทางไปมาหาสู่กัน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เนาะเพื่อจะทำให้ไม่เกิดการเคลื่อนไหวไม่มีการแพร่เชื้อกันนะคะ
อืม อืม ค่ะ
งั้นถ้าเขาขอความร่วมมือก็คือ คืนเที่ยงคืนของวันที่ 25 เที่ยงคืนของวันศุกร์นี้ใช่ไหมวันเที่ยงคืนของวันเสาร์นี้ใช่ไหมคะฝนก็จะมีผลบังคับใช้แล้วกรณีที่เป็นสีแดงเข้มสีแดงแล้วก็สีส้มนะคะ
ค่ะ ค่ะ นะก็จริงๆเราก็ต้องปรับตัวแหละนะก็ปรับตัวไปตามสถานการณ์นะคะเพราะว่าถ้าหากวัดจากระยะเวลาที่เขาให้ work from home เนี่ย
อืม
ก็14วันเนาะ
ใช
ก็เดี๋ยว่มาว่ากันอีกทีนึงว่าหลัง14วันถ้าสถานการณ์ต่างๆดีขึ้นเนี่ยทุกอย่างมันอาจจะคลายล็อกผ่อนคลายลงก็เป็นไปได้นะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราพูดกันถึงเรื่องของการให้ความช่วยเหลือใช่ไหม
ค่ะ
ก็มีการสรุปมานิดนึงนะคะอันนี้ก็ต้องปรบมือให้นะสำหรับ
อืม
ดารานักแสดงเนี่ยที่เขามีการไปให้ความช่วยเหลือบริจาคเงิน
ค่ะ
ช่วยหน่วยแพทย์ต่างๆนะคะซื้อเครื่องไม้เครื่องมือที่จำเป็นเนี่ยก็มีทั้งคุณณเดชน์คูกิมิยะคุณชมพู่อารยานะคุณฝนทิพย์นะแล้วก็อาร์ตนะที่เป็นโต้โผรับบริจาคชุด PPE นะคะ
ค่ะ
นกจริยาก็ทำอาหารไปเลี้ยงบุคลากรทางการแพทย์คุณแอนจักรพงศ์ก็บริจาคอาหารเหมือนกันนะคะคุณบุ๋มปนัดดานี่ช่วยจัดส่งรถด้วยนะคะจัดรถส่งผู้ป่วยรู้สึกจะทำในนามขององค์กรทำดีใช่ไหมคะ
อืม ใช่ องค์กรคนดีใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นความร่วมไม้ร่วมมือกันเนาะทุกส่วนต้องช่วยกันนะคะไม่ว่าเราด้วยเราก็จะต้องอยู่กับบ้านเนาะประชาชนทั่วไปก็ต้องอยู่กับบ้านทำมาหากินก็ระมัดระวังตัวนะคะอย่าไปในพื้นที่สุ่มเสี่ยงสุดท้ายเนี่ยค่ะน้องแบ๊กดิฉันมีข่าวดีๆมาฝาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
CK Power นะคะคุมเข้มการปฏิบัติงานในโรงไฟฟ้าทั้งในไทยและก็ลาวแล้วก็มั่นใจว่าจะสามารถผลิตไฟฟ้าได้ต่อเนื่องนะคะเป็นการเปิดเผยของคุณธนวัฒน์ตรีวิศวเวชกรรมการผู้จัดการบริษัท
ค่ะ ค่ะ
CK Power จำกัดนะคะหรือ CKP เขาบอกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดเนี่ย ก็ CKP เขาตระหนักเลยแหละว่าจะต้องดูแลนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยมีมาตรการดำเนินการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยสูงสุดของบุคลากรและก็สถานที่ทำงานนะคะบริษัทได้ประกาศมาตรการป้องกันโรคทั้งสุขอนามัยและชีวอนามัยนะคะครอบคลุมกิจการโรงไฟฟ้าในประเทศไทยคือโรงไฟฟ้าบางปะอินโคเจเนเรชั่นที่1และก็2นะคะแล้วก็โรงไฟฟ้าบางเขนชัยโซล่าและโรงไฟฟ้าในสปป.ลาวประกอบด้วยโรงไฟฟ้าพลังน้ำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชัยบุรีโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำมึมนะคะพลังน้ำน้ำงึม2เพื่อสร้างความมั่นใจด้านความปลอดภัยให้กับพนักงานทุกคนแล้วก็ยืนยันที่จะผลิตไฟฟ้าให้กับการไฟฟ้าแห่งประเทศไทยคือเขาผลิตที่ลาวแล้วก็ส่งมาขายที่ประเทศไทยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขายให้กฟผ.กฟท.นะคะแล้วก็รัฐวิสาหกิจลาวด้วยนะคะทีนี้เรื่องของการป้องกันโรคระบาดของ
ใช่ค่ะ ค่ะ
CKP เนี่ยเขามี3มาตรการหลักๆเลยนะคะอันแรกเนี่ยคือห้ามเข้าออกโรงไฟฟ้าจัดให้มีที่พักอาหารแล้วก็ให้พนักงานรวมไปถึงผู้รับเหมาภายในพื้นที่โรงไฟฟ้าเลยคืออยู่ที่นั่นเลยนะแล้วก็จัดทีมงานและเตรียมทีมปฏิบัติสำรองเอาไว้นะคะทั้งการเดินเครื่องผลิตไฟฟ้าแล้วก็ส่วนงานบำรุงรักษาโดยมีเจ้าหน้าที่ของกฟผ.แล้วก็รัฐวิสาหกิจลาวร่วมด้วยนะคะเพื่อลดความเสี่ยงจากการติดต่อทั้งในบ้านเราแล้วก็ในลาวแล้วอันที่3เนี่ย
ค่ะ เออ อืม
ก็คือสนับสนุนสวัสดิการทั้งในการรักษาพยาบาลและการฉีดวัคซีนให้กับพนักงานค่ะ
ซึ่งไปตามแผนเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าเขาจะสามารถส่งไฟฟ้าได้ไม่มีไฟฟ้ากระตุกติดขัดแต่อย่างใดนะคะก็พยายามที่จะดูแลชุมชนทั้งคนในประเทศไทยและคนในประเทศลาวด้วยค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะเอาละค่ะนะคะวันนี้หมดเวลานะคะของช่วงข่าวปักหมุดเราทั้งสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ